เมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องนี้นะครับก็คือ เอ่อทำไมตลาดหุ้นอเมริกานะครับมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเพราะว่าทางการอเมริกาเนี่ยกำลังเริ่มคิดที่จะ เอ่อใช้ท่าไม้ตายหนึ่งในท่าไม้ตายของเขาก็คือการรับประกันเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ยังเป็นยังเป็นอะไรที่พูดคุยกันอยู่นะฮะยังไม่ได้ข้อตกลงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีการ firm กันก็คือคุณเจเน็ตเยเลน คุณเจเน็ตเยเลนแกก็ออกมายืนยันว่าพร้อมที่จะเข้าแทรกแซง นะพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะถ้า มันถึงเวลาที่จำเป็นต้องทำนะเพื่อรักษาระบบธนาคารของอเมริกาไว้แล้วก็รักษาเรื่องของธนาคารท้องถิ่นนะพวก regional bank เนี่ยก็คือจะรักษาไว้นะฮะไม่ให้มันลุกลามนะให้เป็นให้มันเจ๊งกันเนี่ยมันเขาจะไม่ยอมนะครับเขาก็จะเข้าอุ้มตลอดนะครับ เจเน็ตเยเลนเมื่อวานแกก็พูดออกมานะทีเนี้ยนะครับก็ เขาก็เอ่อเรียกได้ว่าพูดยังไงบ้างนะครับก็ ในบูมเบิร์กเนี่ยใช้คำว่า resolute นะฮะ resolutely commit นะฮะ to mitigating นะฮะ financial stability risk นะฮะก็พูดง่ายๆก็คือย้ำชัดนะฮะว่า จะ จะจะจะดูแลจะควบคุมนะฮะแล้วก็พร้อมจะเข้าแทรกแซงนะถ้ามันจำเป็นนะฮะนี่คือเจเน็ตเยเลนเมื่อวานแกก็ไปให้สัมภาษณ์มา นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องฟังการยืนยันก็คงเป็นคืนนี้นะครับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับซึ่ง สิ่งที่เราต้อง ติดตามเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกัน อ่ะเรื่องแรกก็คือเรื่องดอกเบี้ยเอาไงจะขึ้น ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า หรือขึ้น ศูนย์จุดห้า ตอนนี้อีความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยครับมันประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะผมอุปกรณ์ก็ ต้อง ต้องค่อยๆทำนะอ่ะความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้มันประมาณนี้นะฮะ คือขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเกือบๆ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไม่ขึ้นเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะทีนี้เนี่ยนะครับ โอกาสเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันน่าจะจบไปที่ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไปดูรูปอันนี้นะฮะ ก็เป็นรูปที่เขาพยายามไปเอา อ่า
พี่ลุกขึ้นก่อนพี่ลุกขึ้นก่อน
อ่า
ลุกขึ้นนั่งครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะ โอ้ย ปัญหาเยอะจังเลย <laughs> นะครับ อ่ะรูปนี้อาจจะมองไม่เห็นชัดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกัน คือเขาก็ไปถาม Bank of America Barclays Deutsche Bank Goldman Sachs อ่า เจ พี Morgan นะครับ Morgan Stanley Nomura Wells Fargo ไปถามว่าเอ้ยคิดยังไงจะมองว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยยังไงบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะตอบว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้า มีอยู่แค่สองคนนะครับขอบคุณค่ะมีอยู่แค่สองเจ้านะครับ Goldman Sachs กับ Wells Fargo ที่คิดว่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ย นะครับอ่านะครับก็คือไม่ขึ้นดอกเบี้ยทีนี้ ข้างล่างเนี่ยผมมีเขียนมาให้อ่านแล้วว่า เออนักเศรษฐศาสตร์ของบูมเบิร์กเนี่ยเขาพูดได้ถูกใจผมมากเลยนะแล้วก็พูดเหมือนอย่างที่ผมได้เล่าให้ผ่านหลายรายการมาโดยตลอดใน สองสาม วันที่ผ่านมาว่า มันมันหนึ่งอย่างแรกยากมากที่จะไปขึ้นดอกเบี้ยเอ่อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเหมือนราดน้ำมันเบนซินลงบนกองเพลิงนะฮะอันนี้คือที่ผมพยายามสื่อสารกับทุกๆคนนะแต่ว่าถ้าจะไม่ให้ขึ้นเลยเนี่ยอันเนี้ยก็น่ากลัวเพราะว่ามันเท่ากับเอ่อเป็นการเป็นการ confirm ว่าหรือทำให้ตลาดกลัวได้ว่าเฮ้ยไอ้ที่ Fed ไม่ขึ้นเนี่ยเพราะปัญหามันใหญ่นะจนถึงขนาดต้องทำในสิ่งที่ผิดจากที่ตัวเองตั้งใจมาโดยตลอดเพราะว่าก่อนหน้านี้ Fed ก็ย้ำชัดมาโดยตลอดว่ายังต้องขึ้นดอกเบี้ยยังต้องจัดการเงินเฟ้อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมาเป็นไม่ขึ้นเงินเฟ้อเออไม่ขึ้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแปลว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ยมันใหญ่ นะทีนี้เนี่ยนะฮะพอมานั่งดู บูมเบิร์กนะ economist ของบูมเบิร์กเขาก็คิดแบบเดียวกับผมเลยเขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิด Fed เกิดส่งสัญญาณในการเอ่อ pause ขึ้นมานะนะครับนะ pause ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นสัญญาณที่บอกว่า Fed เนี่ย is not confident in อะไรครับ resilient นะฮะ of the banking system นะครับก็หมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าคงอัตราดอกเบี้ยขึ้นมามันก็เท่ากับเป็นการบอกกับตลาดดีว่าแม่งมีปัญหาบางอย่างนะที่ Fed ไม่รู้นะครับแล้วก็มีปัญหาบางอย่างที่มันใหญ่จริงๆนะจนถึงขนาดต้องทำให้ คงดอกเบี้ยเพราะฉะนั้น แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทะลึ่ง Fed ทะลึ่งขึ้นดอกออก Fed Fed ทะลึ่งคงดอกเบี้ยขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะเป็นข่าวลบนะฮะ เพราะว่าตลาดอาจจะไปตีความเหมือนอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง สองสาม วันที่ผ่านมาว่ามันกำลังสะท้อนว่า Fed อ่ะกำลังกลัวบางอย่างนะเขาก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยมันควรต้องพบกันที่กลางทางก็คือขึ้น ศูนย์จุดสองห้า นั่นแหละ ขาหนึ่งก็ได้จากการเงินเฟ้อบ้างอีกขาหนึ่งก็คือไม่ไปทำให้ไอ้ปัญหาเรื่องของ bank failure นะฮะไอ้ความกลัวนะแบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กนะแบงก์ท้องถิ่นของอเมริกาที่มันถือครองพันธบัตรอยู่เยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาอีกเนี่ยมัน มันก็จะได้ไม่ต้องมันก็ได้ไม่ต้องเป็นการซ้ำเติมปัญหาถ้าไม่ถ้าไปขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นการซ้ำเติมปัญหาแต่ถ้าไม่ขึ้นเลย ก็จะจัดการเงินเฟ้อไม่ได้ ดังนั้นก็ตรงกลางก็ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่ว่าเมื่อวานมันก็มีไอเดียจาก Goldman Sachs นะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงคิดว่าจะคงดอกเบี้ย เพราะเขามองว่าอย่างนี้ เพราะเขาให้เหตุผลที่ดีนะ เขาบอกว่าก็เพราะว่าไอ้ปัญหาไอ้ Bank Failure นะฮะ ไอ้ เอส วี เอส วี บี Bank ที่มันล้มไปเนี่ยนะ มันได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอเมริกาแล้วราวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับการที่ Fed เนี่ยขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แล้วมันมากระทบกับ จี ดี พี คือก็จะบอกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ จี ดี พี ในอเมริกา ตอนเนี้ยมันได้ปรับลดลงมาแล้ว ก็คือ จี ดี พี อเมริกามันมันมันได้รับผลกระทบแล้ว ดังนั้นมันก็เทียบเท่ากับการที่ Fed อ่ะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ไง มันก็เลยไม่จำเป็นที่ Fed ต้องขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า อีกแล้ว เพราะ จี ดี พี อ่ะมันหดตัวลงมาเรียบร้อย ก็เป็นอย่างที่ผมเคยบอกเสมอครับว่า ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ย ความจำเป็นการใช้นโยบายการเงินตึงตัวของ Fed เนี่ยมันน้อยลงแล้ว เพราะว่าไอ้เรื่อง เอส วี บี Bank เนี่ยแหละ มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดเอ่อ recession ในอนาคต แล้วเดี๋ยวเงินเฟ้อมันก็จะลงจากเรื่องนี้เองโดยธรรมชาติ โดยที่ Fed แทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมุมมองนี้ผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วแต่ตอนเกิดเรื่องแรกๆนะครับ เมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมั้งวันวันประมาณวันพุธวันอังคารวันพุธนะครับ แล้วผมก็เอ่อมองแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตลาดมันจะกลับขึ้นมาได้ เพราะว่าท่าทีของ Fed จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน แต่โอเค โดยสรุปแล้วนะฮะ ก็ความคิดเห็นมันก็หลากหลาย แต่ว่าค่อนข้าง firm นั่นแหละว่า Fed น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ไม่ขึ้นเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวตลาดกลัว ให้ขึ้นก็ให้ขึ้น ศูนย์จุดห้า มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เราต้องติดตามนะฮะ อีกเรื่องนึงก็ขออภัย Fed เนี่ยมันต้องมีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่ส่วนที่เราต้องดูนะ เรื่องดอกเบี้ยส่วนแรกนะฮะ เอ่อส่วนที่สองก็คือเรื่องนี้ก็คือ dot plot dot plot เนี่ยจำรูปนี้ไว้นะฮะ รูปนี้เนี่ยคือเมื่อตอนเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็เป็นไปได้สูงนะครับ เป็นไปได้สูงนะ ที่เดือนนี้เนี่ยก็จะยังเป็นอ๋อที่จะรายงานใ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 นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปนี้แหละไอ้เส้นสีเขียวอ่ะก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะแต่ที่จะไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือจำนวนจุด ผมเชื่อว่าจำนวนจุดที่พอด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 กันไปถึง ห้าจุดห้า ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันจะโยกลงมาที่ข้างล่าง มันเปลี่ยนข้างแน่นอน มันเปลี่ยนข้างแน่นอน คือพูดง่ายๆคือเกิดจะเกิน ห้า นิดเดียวอ่ะ แล้วก็จะเน้นไปที่ต่ำกว่า ห้า นะฮะ เพราะฉะนั้น dot plot เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนที่จำนวนจุดนะฮะ แต่ว่าค่าค่าโหมดนะ ค่าค่าโหมดเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนก็คือแนวเส้นสีเขียวนะที่เขาคิดมองเป็นระดับอ้างอิงเนี่ยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนละ ก็เหมือนรูปมันก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกสองเรื่องที่เราต้องติดตามดูนะฮะ ก็คือเรื่องของ Fed จะเอายังไงกับ คิว ที นะครับในเมื่อถ้า dot plot เปลี่ยนท่าทีในการขึ้นดอกเบี้ยเปลี่ยน คิว ที ก็ต้องเปลี่ยนนะผมเชื่อว่าเขาจะส่งสัญญาณชะลอการทำ คิว ที ออกมาค่อนข้างแน่นอนแต่ตลาดยังไม่มีใครมองเรื่องนี้เลยนะ เอาจริงๆตลาดยังไม่มีใครมองเรื่องนี้แต่ถ้าทำจริงนะมันก็ทำให้หุ้นวันนี้ขึ้นต่อได้อีกก็จะไม่มี sell on fact คือถ้าเอาแค่เรื่องดอกเบี้ยอาจจะมีเรื่อง sell on fact แต่ถ้ามีเรื่อง คิว ที ด้วย รับรองเลยหุ้นมันก็จะขึ้นต่อก็คือคืนนี้น่าลุ้นนะฮะ แล้วเรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของเจอโรมพาเวลเขาคงจะยืนยันนั่งยันนอนยันเหมือนอย่างที่เจเจเน็ตเยเลนแกพูดแต่เจอโรมพาเวลคงพูดได้ชัดกว่า เพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ Fed กลัวโดนด่ามากๆเพราะว่าต้นเหตุของปัญหาจริงมันก็มาจาก Fed นั่นแหละดำเนินนโยบายผิดพลาดนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากความหละหลวมของแบงก์แต่เกิดจาก policy mistake ก็คือการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของ Fed แบบเต็มๆเลยนะฮะ รอบนี้ผมก็เชื่อว่าเขาจะเขาเขาจะยืนยันในการที่จะเข้าไปกู้นะฮะเข้าไปอุ้มนะเข้าไปอุดทุกรูเพื่อให้ปัญหามันหยุดแค่นี้นะครับเขาเจอโรมพาเวลเขาก็จะมีการพูดตอบคำถามนักข่าว ไอ้ความหนักแน่นของเขาเนี่ยแหละก็จะทำให้ตลาดผ่อนคลายนะฮะแล้วหุ้นมันก็จะขึ้นได้ต่อ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะฮะผมไปก่อนครับสวัสดีครับ